โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกนั้นเป็นประภาคารแสงที่มีชีวิต ลูกจะต้องให้คำแนะนำของพ่อกับทุกๆคน และแสดงให้พวกเขาเห็นหนทางไปสู่บ้านของเขา คำถามของเมอร์ลีในวันนี้ เมื่อลูกนั้นสร้างความก้าวหน้า คำสั่งอะไรที่ดวงญาณมากมายกำลังจะได้รับ และในหนทางอะไร คำตอบเมื่อลูกนั้นสร้างความก้าวหน้า คนหลายๆคนจะได้รับคำสั่ง จงไปหาบรามากุมารและกุมารี แล้วพวกเขานั้นจะให้ความรู้กับเธอเพื่อที่เธอนั้นจะมาเป็นเจ้าชายเจ้าหญิงของสวรรค์ได้ พวกเขาจะได้รับสัญญาณนี้โดยการมีนิมิตของบรามา โดยทั่วไปแล้วพวกเขามีนิมิตของบรามาหรือศรีกฤษณะ ดังเช่นที่บทบาทของนิมิตเกิดขึ้นในตอนต้นๆ ดังนั้นมันก็ยังจะเกิดขึ้นในตอนจบด้วย สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกพร้อมกับการอยู่ในการจดจำพ่อให้จดจำวงจร แปดสิบสี่ ชาติ เพื่อที่จะอยู่ในความสุข ให้ควงวงจรในการตระหนักรู้ในตัวเองแล้วทำพระเจ้าให้เป็นเพื่อนที่แท้จริงของลูก จุดที่สองเพื่อที่จะมาเป็นผู้ที่ไม่มีความรุนแรงสองชั้น ให้เปลี่ยนดวงตาอาชญากรของลูกแล้วทำมันให้มีอารยธรรมฝึกฝนเราดวงญาณเป็นพี่น้องกัน พรของบัพดาดาสำหรับเรา ขอให้ลูกนั้นจงเก็บพ่อผู้ทรงอำนาจให้รวมอยู่กับลูก แล้วจงมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จ ลูกๆผู้ที่อยู่รวมกับพ่อผู้ทรงอำนาจ มีสิทธิ์ในพลังทั้งหมด เมื่อมีพลังทั้งหมดมันก็เป็นไปไม่ได้สำหรับที่จะไม่มีความสำเร็จถ้าลูกนั้นไม่ได้คงอยู่อย่างรวมตลอดเวลากับพ่อ ความสำเร็จต่อมาก็ยังจะน้อย เมื่อลูกนั้นรักษาเพื่อนอันไม่เสื่อมสลายของลูก ผู้ที่เติมเต็มการรับผิดชอบของการเป็นเพื่อนให้รวมอยู่กับลูกไว้อยู่เสมอ ความสำเร็จต่อมาก็จะมาเป็นสิทธิกำเนิดของลูกได้ เพราะความสำเร็จจะอยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลังผู้ที่เป็นนายผู้ทรงอำนาจอยู่เสมอ คติพจน์ในวันนี้ ไวยชนาทที่แท้จริงคือผู้ที่ไม่ได้แตะต้องแม้แต่ความสกปรกของกิเลส อัจฉะ โอมชานติ